ถ้าเกิดไม่พร้อมในเรื่องราวของเงินทองก็ไม่ต้องแต่ง
กูขอการขอ
เย็นนะคะครูเดโชขา
มันสร้างไม่ได้หรอกครอบครัว
ครูเป็นสีคะแต่ความรักของครูสองคนน่ะมันสำคัญมากกว่าเงินหรือเปล่าคะครู
ความรักความผูกพันอ่ะมันมีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่เงินก้อนที่หามาเนี่ย พรุ่งนี้ก็หมดแล้วมั้ง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
เห็นสีผิดหวังในตัวครูเดโชมากอะ
ก็ผิดหวังในตัวคุณเหมือนกัน คุณเสีย
ถ้าจะคบกันแล้วเป็นแบบนี้เพ็ญศรีว่าอย่าแต่งกันเลยดีกว่าค่ะอยู่ไปก็ไม่รอด
คุณพูดแบบนี้ได้ไง คุณพูดแบบนี้เลยเหรอไม่แต่งเลยเหรอ
ถ้าคุณทำไม่ได้คุณไม่ต้องมาเลยไม่ต้องมาสัญญิงสัญญาอะไรทั้งสิ้น
ผมทำไม่ได้ตรงไหนผมก็หาเงินก้อนให้คุณแล้วไงคุณไม่พอใจอยู่คุณเจ๊
มันไม่ได้เรียกเงินก้อน มันเรียกเศษเงินต่างหากล่ะ
คุณพูดอะไรเมื่อกี้คุณพูดอะไรผมถามคุณหน่อยสิคุณดูถูกผมมากเกินไปหรือเปล่าคุณดูถูกผมมากเกินไปคุณดูถูกผม
ไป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 พอค่ะพอค่ะทะเลาะอะไรกันคะเนี่ยโอ้โหเสียงดังแอะอะไปถึงข้างนอกเลยนะคะ นี่ถ้าเด็กนักเรียนเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยเห็นครูสองคนทะเลาะกันแบบนี้จะคิดยังไงคะเนี่ย ไม่เกิดอะไรขึ้นคะใครอธิบายให้ให้กัดฟังหน่อยสิคะ
ดูดิดูเขาทำกับครูดิเขาให้ครู ไปหาเงินก้อนมาแต่พอครูหาเงินก้อนมาแล้วจะไม่ยอมแต่งงานกับครูมันทำแบบนี้ถูกหรือเปล่าฮะมันถูกหรือเปล่ากูขอตบ
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะเดี๋ยวหนูคุยให้ค่ะ คุณเป็นสีคะจริงหรือเปล่าคะที่ครูเดโชพูดแบบนั้นนะคะถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆกัดเสียใจนะคะที่ครูเป็นสีคนที่หนูรักเคารพ มาทำตัวแบบนี้ซะเองอะค่ะ
เลิกไหว้เป็นคนแบบนี้
ถ้าเกิดว่าเธอไม่เป็นครูเธอไม่สามารถพูดได้ยาวเหยียดขนาดนี้ใจเขาใจเราเงินแค่นี้มันทำอะไรได้
ครูเป็นสีคะ ครูพูดคำว่าเศษเงิน
มันดูถูกครูตลอดเลยบางวันไม่ได้กินข้าว
อะ เนี่ยจะไม่ได้กินข้าว แล้วเขาเออ
รถไม่ได้ส่ง
เขาเหลือเงินเก็บแค่นิดเดียวค่ะเขาก็มาเก็บหอมรอมริบเป็นเงินก้อนให้กับครูเป็นสีครูเป็นสียังดูถูก
ถ้าเกิดไม่พร้อมในเรื่องราวของเงินทองก็ไม่ต้องแต่ง
กูขอการขอ
เย็นนะคะครูเดโชขา
มันสร้างไม่ได้หรอกครอบครัว
ครูเป็นสีคะแต่ความรักของครูสองคนน่ะมันสำคัญมากกว่าเงินหรือเปล่าคะครู
ความรักความผูกพันอ่ะมันมีเกินร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วแต่เงินก้อนที่หามาเนี่ย พรุ่งนี้ก็หมดแล้วมั้ง
ผู้หญิงหน้าเงิน คุณคือผู้หญิงหน้าเงินที่คุณเอาเงินเป็นตัวตั้งเป็นตัวตั้งทั้งหมดผมไม่พอใจคุณที่ที่สุดที่คุณสี
พอค่ะ
กูชกเอาตา
พอค่ะพอ หนูเห็นด้วยกับครูเดโชผู้หญิงแบบนี้ ครูอย่าไปคบเลยนะคะ
กูจะเลิกเดี๋ยวนี้เลย
ผู้หญิงดีๆในโลกใบนี้มีอีกถมเถไม่ต้องสนใจครูเพ็ญศรีหรอกค่ะหาใหม่ค่ะ
หาได้อยู่แล้วกูไม่เอาหรอกอีเสีย
ใจเย็นค่ะ
สี
คนแบบนี้หนูก็จะไม่เคารพด้วย
อย่าไปไหว้มัน
แต่ก่อนจะไปหนูอยากจะเห็นเงินที่ครูเดโชเนี่ยเก็บหอมรอมริบมาเป็นเงินก้อนเนี่ย มันจะเยอะมากมายขนาดไหนหนูขอดูเงินหน่อยค่ะ
มันน้อยไปเหรอมันน้อยไปเหรอเนี่ย
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ
ถ้าเป็นผู้ชายคนอื่นเอาเงินมากองแบบเนี้ยหนูจะตะโกนดังๆเลยเฮียอะไรเนี่ยเฮียอะไรเนี่ย
เงินก้อนไง
เงินก้อนของครูเดโช
ก็นี่ไงคุณเก็บมา
แต่เงินเงินก้อนที่ครูเพ็ญศรีเขาพูดหมายถึงว่าเงินก้อนที่เงินออมอะค่ะ
เงินสร้างอนาคตนะคะครูเดโช
เงินสร้างอนาคตอะค่ะ
อันนี้สร้างไม่ได้เหรอครับ
ไม่ใช่เงินก้อนที่เอาเงินแต่ละเหรียญมามัดกันเป็นก้อนๆแบบนี้แล้วมาวางเป็นกองๆเป็นก้อนๆค่ะ
นี่
มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ
นี่บอกเลยว่าไปธนาคารเขาให้มึงแก่นะเนี่ย
ผมให้เขาแกะเอง ผมจะไปแกะเพราะผมเสียเวลานั่งหุ้มนานมาก
ใช่
คุณเพ็ญศรีคะ
ฉันเสียเวลาเหมือนกัน
หนูขอโทษค่ะ เลิกไปซะไอ้เฮียเนี่ย
ทีนี้อยู่ด้วยกันนะ
อยู่อะไรบ้านหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้โหใช้เงินแบบนี้โอ้โหไม่มีหล่นหายค่ะใช้เงินสบายค่ะมึงจะบ้าหรือเปล่า
เขาเก็บเงินก้อนเพื่อแต่งงานแล้วไง
ไม่ใช่เงินก้อนแบบนี้ค่ะ
ผมผิดอะไรเนี่ย
ไม่ผิดหรอกครูเดโชครูเดโชไม่ผิดอะไรเลยผิดตรงที่ว่าเพ็ญศรีมีแฟนโง่นี่แหละค่ะ
ไม่น่าตกใจไม่น่าแบบไม่น่าสะเทือนใจอะไรขนาดนั้นน่ะคุณเพ็ญศรีคะ
ฮะ
คนโง่ๆแบบนี้นะคะอย่าไปแต่งงานค่ะหาผัวรวยๆดีกว่าค่ะเอาเป็นอาจารย์โรงเรียนฝั่งตรงข้ามไหมคะ
ดี
เดี๋ยวหนูติดต่อให้ค่ะ
ได้เลยกัด
มันมีเมียกันหมดแล้วกูรู้มาแล้วมันเป็นเพื่อนกู
มึงเก่งจริงๆเรื่องคนอื่น
ไปค่ะอย่าสนใจค่ะคุณเพ็ญศรีค่ะ
มึงไม่มีทางมีผัวหรอกมึงตันต่อชีวิต
เงินก้อนเงินก้อนก้อนจริงๆก้อนมากมึงบ้าหรือเปล่าคะครูขา
อะไรนะ ผมผิดอะไรผมตั้งใจหาเงินก้อน คุณจะมาทิ้งผมแบบนี้คุณเป็นเสีย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ด เป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแล จบครบเบ็ดเสร็จย่า